เชียวเชียว เออเออ เออเล็กไปเล็กไป แล้วเป็นใหญ่ๆทีเนี้ยเมื่อกี้บาป นี่ต้องตาบ เราอยู่ตรงเนี้ยชายๆ เห็นไหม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  นี่ไม่ใช่ความแรง วีหกครับนี่โอเคได้สวยอยู่เต็มกำมือ แล้วปาล์มจะเลาะอยู่ชายๆนะ เป็นฮันเตอร์ วีหก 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 เออจะไปไหนล่ะ มานี่ก่อน อยู่ในถัง วีหก โอเคครับผมฝากผลงานด้วยกับผมเอกกระเทาลกใช้ วีหก ยกกันเพลินแจ้ว ปลามันจะเลาะชายๆช่องน้ำมันไหล รีบเก็บค่อยๆทยอยเก็บกัน